เปิ้นว่ากั๋นว่าสุขใดเล่าจะเท่าเปิดกาชา เดี๋ยวก็ได้ฮู้กั๋นว่าจะสุขหรือจะทุกข์ เปิดตั๋วมาขนาดนี้ จะสุ่มหรือจะเปิดกาชาหาตั๋วไหนมันเป๋นไปบ่ได้แล้ว มันก็ต้องเป๋นตั๋วนี้เลย ก็คือตั๋วของแทโอ โอ้โห พ่อคุณเอ้ย เท่หาป้อแม่เต๊อะครับนะ ต๋อนนี้ผมก็เข้ามาหน้าตี้กาชาละ ดู นี่คือสิ่งตี้ผมจะเปิด ผมมีอยู่ 44 ตั๋วกับแหม 17,000 เพชร รูบี้ บ่ใจ้เพชร ต๋อนนี้ก่ำลังเปิดละ แต่จะขอบอกว่าไอ้สองอย่างเนี่ย ตี้มีอยู่นี่คือของฟรีเด้อ ทำกิจกรรมต่างๆ นานาแล้วได้มานะครับ <laughs> โอ้ย สะสม เฮ้ย อะหยังนี่ โอ้โห ระหว่างอู้ไปอยู่นี่ อะหยัง เกิดหยังขึ้น นี่คือ 10 ครั้งแรก 10 โล 10 โลแรก ออกเลยกะนี่ มันเป๋นไปได้ใด เฮ้ย ใจ้หรือเปล่า เนี่ย ผ่อหน่อย แม่นก่อนั่น อันเล่นเล่ เอาแล้วเฮ้ย ของแท้ มาว่ะ อ่อนหัดสิ้นดี ไม่ว่าความมืดใดก็ไม่อาจบังแสงจันทร์ได้ อื้อหือ อย่างขนาดนั้นละพี่ โอ้โห เท่หาป้อหาแม่เต๊อะครับนะ มาโธ่ ป๋าแทโอมาแล้ว ใน 10 โลแรก มันก็เกินไปดวงเฮา ปาดทอดทอดทอ เอาละครับนะ ใจ๊ดวงดีขนาด 10 โลแรกมาเลย มา เฮ้ย คุ้มแต๊คุ้มว่านะครับนะ สำหรับของฟรีจะอี้ มาผ่อ 10 โลตี้สองกั๋น แล้วมันเป๋นอันนี้ตวยนะครับ ตี้ได้ตะกี้มันบ่ใจ้การันตีนะ เออ มันก็นับต่อไปเลยนะครับ <laughs> มันบ่ได้รีนะครับเนี่ย มาดนะ คุ้มขนาด เฮ้ย สุดยอด มา ไปทึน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  เฮ้ย หรือว่ามันรีโลอะตะกี้ก็บ่ฮู้นะ เอาละ ต๋อนนี้คือเหลือแหม 74 ครั้ง มา บ่สน กดต่อไป ยังบ่มีหยังเกิดขึ้น วุย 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 มาก่อ จะมาก่อ ทองทอง อื้อหือ เร็วรักแถบ แหลบรับเธอ โอ้ย ไม่ออก มีหยังออกสักอย่าง ต๋อนนี้ก็ตั๋วหมดไปละ เถิงเวลาใจ๊รูบี้ เอาละ รูบี้ตี้อุตส่าห์แหกขี้ต๋า เล่นตั้งแต่เจ๊ายันค่ำ ฟาร์มแต๊ฟาร์มว่า ฟาร์มปะล้ำปะเหลือ จ๋นกว่าจะได้ขนาดนี้ โอ้ ทุกข์ทรมาน <laughs> แล้วมาละลายแบบ โอ้ย บ่ได้หยังสักอย่าง อ่ะ แมมโร นี่ ขอดูเอฟเฟกต์หน่อยนะครับนะ เหมือนว่าถ้าเกิดเฮาจะได้มันจะ เอ้ย มันจะเป๋นจะอี้แหละ เฮาจะได้แหละ มันจะเป๋นจะอี้แหละ กำลังอู้ประทานคำเลย <laughs> ออร่ามาเต็ม ทั้งสีดำสีรุ้ง มันแน่ๆ แง้มผ่อหน่อยลอ โอ้โห มีเม็ดแดงๆ อยู่บนมุมการ์ดนี่บ่ใจ้ละ เอ้ย แต่ก็ได้เจ้อย่างนี้ เฮ้ย ดีนะเนี่ย เจ้นี่เขาว่าโอเคอยู่นะเนี่ย เอสปาด้า ดีอยู่ ดีอยู่ เจ้นี่ เจ๊นี่เหมือนจะเอาไป ตีบอสได้นะ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่มันบ่ได้อะเนาะ โอ้โห นี่ 100 โลแรก 50% ยังบ่ออกแต่อี้ <laughs> บ่ออกกับตอน 10 โล พอมันบ่ออกจะอี้ เฮาก็บ่ได้ถูกอันนี้นะครับ บ่ได้ถูกรีโล เฮาก็ไปต่อนะครับนะ ไปตี้ 200 ต่อเพื่อการันตีตรง 200 200 นี่คือได้แน่นอน 100% นะครับ มา เอาดิครับนะ ผ่อทุกท่วงท่าทำนอง เอาหูทอง มีหยังลั่นไปเลย รีบหนีไปนะครับ เอาแหม เหลือเต้าใดละ 13,000 แล้วนะครับ มา เป้าหมายนี่คือใค่ได้สักสามตั๋วนะเนี่ย เออ มาขอแต๊ขอว่าเนาะ ผมนี่ก็ขอแต๊ขอว่านะครับนะ ใจ๊ของฟรีมาสุ่ม ขอสักสามตั๋วนะ ผ่อมันจะได้ก่อ นี่ อันล้ำเหลือนะครับนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ฟ้าแต๊ฟ้าว่า ฟ้าเหลืองเลย <laughs> บ่ออกเลยนะครับทอง ตอนนี้ก็เหลือแหม 56 ครั้ง จะได้ก่อนะ โอ้ย แต่อันนี้คือสูตรผมนะ ออกมาละ เอ๊ะ มันเริ่มเกลือๆ ก็เลยออกมากดใหม่นะครับนะ นี่ มาฟังเสียงอีน้องคนนี้ หื้อกำลังใจ๋ หรือบั่นทอนก็บ่ฮู้ ปาโธ่ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะมาแล้วบ่เฮ้ย เสียงมันมาตั้งแต่แรก ฮู้เลยว่ามันมาแน่นอน มันได้แน่นอน มา โอ้ เอ้า โอ้ แหกต๋าเลย ดวงดีแต๊ดีว่า สองใบเลยกะ ใบแรก เม็ดส้มอีก สำเนาถูกต้อง อ่อนหัดสิ้นดี มาละ หนึ่งตั๋ว ไป พอมันออกรอบแรกละ รอบสองเฮาก็เร่งความเร็วเลย ขี้คร้านผ่อมันหลาย แต่ที่จริงมันก็กดข้ามได้ แต่เฮาอยากผ่อ เพราะมันคือความเท่ในการสุ่มของเฮา <coughs> ก็นึกว่าจะได้แหมสองตั๋ว เปิดได้มิโฮะซะงั้น หลงตู้นะเฮาน่ะ แต่ก็โอเคอยู่ ได้มิโฮะก็โอเคอยู่นะ แต่ที่จริงอยากได้พยัคฆ์เมฆา มันจะแจ่มกว่าเยอะนะ แหม เฮ้ย คุ้มว่ะ โอ้ นี่มันตึงคุ้มแต๊คุ้มว่านะครับนะ ถ้ามันได้เทโอสองตั๋วนี่มันจะคุ้มกว่านี้แหม ตอนนี้เฮาก็ได้เทโอมาสองตั๋วแล้วนะเนี่ย จากของฟรีตี้มาเปิดนะเนี่ย เก็บสะสมทำกิจกรรม ฟาร์มละอ่อนน้อยหอยสังข์ จนได้รูบี้มา ไม่ โคตรคุ้มอะ ได้สองตั๋วแล้วอะนะครับ จะได้ต่อ จะได้ต่อ เปิดต่อ เปิดต่อ แหม แหม ออกมาเต๊อะครับปี้ชาย อื้อหือ ทองอี้ทองบ่ได้ ทองกี้นะ ไป ทองกี้ก็ออกไป อื้อหือ มีแต่มอนหื้อเอาไปเนี่ยนี่ มา ต๋ามสูตร พอมันเริ่มเกลือ เฮาก็ออกมาใหม่นะครับ แต่อันนี้คือบ่ใจ้หยัง รูบี้มันเหลือน้อยละ เดี๋ยวเฮาก็จะกดแหมก่อน แหมสักน้อยสองน้อย มา มา เนี่ย ได้ มาก็ต๋ามสูตรเฮาก็ พอเฮาออกปุ๊บ กดปุ๊บนี่มันได้เลยนะ โอ้ย จบละ บ่มีแสงวิบวับวิบวับ จบเลย บ่มีออร่าดำตวย เบ้ย มาครับ ต๋อนนี้ก็เหลืออยู่ 7,000 รูบี้ ได้แหม 70 โร 70 ครั้ง เฮ้ย เอาก็ สามใบก็บ่มีหยังออก เฮ้ย แต่เหมือนว่าต๋อนตี้เฮาได้ตะกี้ ต๋อนแทโอตี้เฮาได้ตั๋วตี้สองมานั่นนะ มันบ่ถือว่าเป๋นการันตีของมันนะ มันบ่รีโหลดเฮ้ย มันนับหื้อต่อจะเถิง 200 เลยนะ แปลว่าผมจะได้แหมตั๋วนะเนี่ย โอ้โห จะได้ก็คือจะได้แหมตั๋วนะเนี่ย แม่ นี่มันจะมาคุ้มแต๊คุ้มว่าเลย 42 ครั้ง ปะทะ นี่คือชัวร์แล้วนะครับว่าผมได้สามตั๋วเลยนะเนี่ย โอ้โห ตั้งความหวังไว้ได้สักสามตั๋วขึ้นนี่คือคุ้มแล้วเนี่ย ได้แต๊นะเนี่ย ดวงดีขนาด เอา สุดยอด สุดยอด เป๋นสมกับตู้เรทอัพ มันต้องจะอี้กับตู้ตั๋วละคร การันตีแล้วตั๋วละคร มันก็ต้องได้จะอี้นะ บ่ใจ้ได้ บ่ได้อะหยังสักอย่าง นี่ มา จม จมนิดนึง <laughs> เหมือนรอบนี้จะสุ่มกาชามีความสุขมากกว่าความทุกข์นะนี่ ปึ๊บ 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 เหลือแหม 22 ครั้ง ตอนนี้รูบี้ก็เหลือแหม 3,000 ป๋ายนะ แต่รู้สึกว่าอยากจะเก็บรูบี้เอาไปเยียะอย่างอื่น เดี๋ยวผมจะไปเยียะกิจกรรมของมิโฮะก่อนนะครับ นี่ มันจะมีตรงนี้นะ มิโฮะ นี่ ถ้าเฮา เขาเรียกว่าข้ามขีดจำกัดของมิโฮะ ก็คือทำเป๋น C1 มันจะได้ตั๋วตวย ได้ตั๋วมาแหม 10 เอามาสุ่ม คุ้มดีครับ ของฟรี ตะกี้เฮาได้มาแล้ว หนึ่งตั๋วตี้ผมมีอยู่นี่คือผมไปได้มาจากกิจกรรมเนื้อเรื่องนะครับ ผมไปเล่นตรงนั้นมา พอได้ในตั๋วนี่ตี้สุ่มมานี่ เฮาทำเป๋น C1 เรียบร้อย ได้ตั๋ว ประหยัดรูบี้ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวรูบี้ผมจะเอาไปซื้อกุญแจมาเล่นฟาร์มละอ่อนหอยสังอยู่ มา มาเปิดกั๋นต่อนะครับ นะ เหลือ 22 ครั้งจะได้ก็ตึงได้ละ โคตรภูมิใจ๋ เรียกว่าคลิปนี้โคตรภูมิใจ๋เลย ได้ตั้งสามตั๋วเนี่ย มา เกลือก็เกลือไปเต๊อะ นี่จะได้ก็ตึงได้อยู่แล้วนะ มา เหลือแหม 12 ครั้ง <coughs> เริ่มเสียงแหบหน่อยนึ่งละ <laughs> เยอะเกิน นี่ จะออกก่อนก่อ 12 ครั้งนี่ฮะ 10 โลนี่จะออกก่อนก่อ ออกก่อนก็ดีนะ ประหยัดไปแหมสอง แต่พอท่ามันจะบ่ฮื้อละ มันจะแบบดวงดีเกินไปละอี ฟรีก็ตึงฟรีละอี มา อันผมจะเปิดกำละ 100 รูบี้นะครับนะ ทีละใบเลย เพราะจะใดมันก็ตึงได้อยู่แล้ว เฮาอย่าบ่เสียมันหื้อเปลืองนะ เปิดทีละ 10 มันจะเปลืองไปแหมแปดเปล่าๆ นะครับนะ จะใดมันก็ตึงได้อยู่แล้วนะครับ โอ้ การันตีจนได้นะครับนะ สามตัว แต่ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าตี้เฮาได้มาสามตัวเนี่ย ตัวแรกมันก็ออกก่อน 10 โล อันนั้นมันก็เหมือนจะบ่รีเนาะ ตัวสองก็บ่รี แถมยังบวกต่อเงาเพิ่มขึ้นไปแหม จนใกล้จะถึง 200 โลอะ โคตรดีนะครับ โคตรจะน่ามากเกมนี้ นี่ตัวที่สามนะ มันได้อยู่แล้ว มันมีอย่างตื่นเต้นนะ เร่งความเร็วไปต่อเหมือนเดิมนะครับ ป๋า มา ถ้าเท่ขนาด เท่ขนาด มันก็ได้เวลาแล้วสินะ เดี๋ยวผมจะสุ่มตู้นี้ต่อ มีตั๋วฟรีตี้เยียะกิจกรรมมาได้นะครับ ได้ข่าวว่าตู้นี่โคตรเกลือ ไอ้ตั๋วตี้เฮาเลือกเป๋นลิตรเป๋นลิตรต๋ามเนี่ย โอกาสออกโคตรยากนะครับ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ออกยากแต๊นะครับ เปอร์เซ็นต์มันน้อยเนาะ มันบ่ได้เหมือนตู้เรทอัพแทโอ หรือมิโฮ หรือตั๋วพยัคฆ์เมฆานะครับ อันนั้นคือแบบของจริงนะครับนะ สุ่มจะใดก็ตึงคุ้มนะครับ แล้วก็แพ็คเติมของไอ้ตั๋วนี่ก็มีด้วยนะ ไอ้ตั๋วแบบเนี้ย ตู้ธรรมดาตี้แบบเรทต่ำเนี่ย แหม แล้วก็มีตวย แล้วก็ ใผเติมนี่คือบ่ค่อยคุ้มนะครับนะ ถ้าบ่ได้ดวงดีแต๊ๆ นะ มันเปิดได้ยากมาก เหมือนเปลืองตังค์เปล่าๆ นะครับ ถ้าแนะนำนะ สำหรับสายเติมนะ ถ้าเติมแนะนำเลย ซื้อกับตั๋วทองนะครับ ไปสุ่มแทโอ สุ่มมิโฮ สุ่มพยัคฆ์เมฆา ดีกว่าเยอะนะครับ นี่ขนาดเปิดฟรีนะ ยังได้ขนาดเนี้ย ถ้าสุ่มก็ปู๊นเหาะ 47 48 42 ปู๊นได้นะกะ เนาะ <coughs> เอายังไง มีหยังออกสักอย่างเห็นเนาะ โอ้ มานี่ซูมมานี่ มีหยังออกสักอย่าง ดู อะหยังกะบ่ฮู้ เหลือ 17 ครั้งจะการันตี 100 แล้วนะครับ พอมันจะได้หยังเนาะ แหกต๋าผ่อ เบิ่งนะนี่ เบิ่งอยู่นะ ส่องเบิ่งอยู่เด้อ ได้ก่อ โอเค ได้ตั๋วอันนี้ก็โอเคอยู่ เอาไปเล่นด่านเล่นบอส เล่นนั่นเล่นนี่ แต่รู้สึกค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ สำหรับเกมนี้ ตี้ตั๋วละครมันแทบจะมีประโยชน์หมดนะครับนะ มันบ่ได้สูญเปล่าเนาะ แต่มันก็จะมีตั๋วกีกี้อยู่นะครับ ตั๋วกีกี้นี่ก็เอาไว้ไปย่อย เอาไปอัพดงอัพดาว แล้วก็เอาไปตีบวกเป๋นช่องของแล้วกั๋น ไปแตกสลายหื้อเป๋นช่องของ นี่เหลือสามครั้ง อันนี้ผมเปิดทีละหนึ่งเลยเนาะ เพราะมันเหลือแหมเจ็ดครั้งจะการันตี ลุ้นไปเลยนะ เฮาอย่าไปเปิดหื้อมันเปลืองหรอก พอแล้วมันจะได้ก่อ มันจะออกต๋ามตี้เฮาเรทไหมก่อ อุตส่าห์เลือกไว้นะ มีตั้งน้องยอนฮี มีตั้งน้องบิสกิต พอมันจะได้ก่อนะ มา ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> อะหยังบ่ฮู้ ออกก่อนั่น เอ้ย มันก็ชัวร์อยู่แล้ว มันต้องเป๋นเนี่ย ออร่าจี้แล้ว แต่ต้องมาลุ้นบ่ดายว่ามันจะเป๋นตั๋วหยัง ยอนฮี ยอนฮีก่อ ยอนฮี โอ้ ยอนฮีไปก่อน ลาลับลาจาก ตั๋วหยังนี่ โอ้ย เท่อยู่นะเนี่ย วิ่ง วิ่ง อันนี้มันวิ่งอยู่ในปราสาทไร้ขอบเขตกว่านี้แฮะ ดาบพิฆาตอสูรกว่านี้ เอ้ย คนละเรื่องละ อุ้ย แต่มันเท่นะเนี่ย ฟันยุบยับยุบยับ เฮ้ย เท่ เท่แต๊เท่ว่า เท่อยู่นะ แต่ก็บ่เท่เต้าแทโออยู่ดี แต่เหมือนบ่ก้อยมีคนเล่นตอนได้นะ มันเอาไปเยียะอย่างอื่นก่อนตั๋วนี้ ตอนนี้ทุนเดิมผมนะครับ ผมมีอยู่แทโอเป๋น C1 นะครับนะ ก็คือเปิดหลังไมค์ละ แล้วมันได้มาสองตั๋ว <laughs> เฮ้ย เป๋นดวงดีนะครับ ก็เลยมาเยียะคลิปต่อ ตอนนี้เฮาได้มาสามตั๋วครับ ผมก็ตีบวกเลย ก็จบอยู่ตี้ C4 แน่นอน นั่นเนาะ C4 เหลือสองตั๋วเท่านั้น จะ C6 แล้วเฮ้ย นะครับ สำหรับแทโอเนี่ย ถ้าเล่นแบบสายฟรีหน่อยนะครับนะ คิดว่าน่าจะได้ถึง C2 อยู่ แต่ถ้าเกิดเติมนิดๆ หน่อยๆ หรือดวงดีนะครับนะ เอาสัก C6 เลยนะครับ นะ C6 นี่ถือว่าคุ้มที่สุดสำหรับตั๋วมันละ แต่ตั้งแต่ C7 ขึ้นไปนี่คือสำหรับสุลต่านแล้วครับนะ มันบ่ค่อยมีประโยชน์หยังละ มันจะบวกเป๋นเปอร์เซ็นต์ดาเมจ 2% กับพลังชีวิต พลังป้องกันเหียเนาะ สำหรับสุลต่านเท่านั้นนะครับ นะ พออัพจะอี้แล้วนะครับ ผมก็มาต้องลง PVP ผ่อ ลง PVP ผ่อสักหน่อยว่าแบบ C4 ของเฮาเนี่ย มันเอาเหลือง มีเหลืองสองซองก่อนะ ตะกี้ผมก็ได้หื้อผ่อของไปอย่างรวดเร็วนะครับนะ ผมปลดล็อกสี่ช่องเลยนะครับ ของแทโอนี่คือมันอย่างสุดเลย ใส่ของสี่ช่องเลยนะครับ โคตรจัดเต็ม แถมมาปออัพสกิลตวย และสกิลก็เสือก โอ้โห โคตรดวงดี สุ่มได้แบบ ได้อัปเกรดของสกิล 1 กับสกิล 2 เลย เหลือแค่แพสซีฟเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าได้หีบมาแหม ผมจะเยียะแพสซีฟแหม เออ ถ้าเยียะแพสซีฟได้นี่ก็แจ่มละ บ่ต้องออกโจมตีธรรมดา เรียบร้อยครับ ก็แทโอก็ขี้หมูขี้หมาละ เอาละครับนะ เหมือนตอนนี้นะ ผีผมจะเสียเปรียบ แต่เสียเปรียบว่านะ ปัดโธ่ เขาเหลือเป๋นห้า เฮาเหลือเต้าใดนี่ เหลือกับป๋า โอ๊ย แต่ป๋าปาดจันทราไปนี่ ฮู้เรื่องฮู้โต๊ดเลยนะ พอเหรอ หายแซบหายซอย เหลือสามตัว เฮ้ย หายสอง โคตรแฮง เอาไปที่ดาบวายุ เหลือสองตัวละ ปอกันเลย ปอๆกันเลย เอา สกิด ต้องเจอป่าสกิด สกิดหน่อย ตายไปหนึ่ง มา เฮ้ย เฮาตายละ เฮาก็ต้องสวนมัน เออ โอ้ย ติดขี้ ติดจุดอ่อน สี่ปันตาย เอ้า โอ้โห ดวงดี ดวงดีเกิน นึกว่าจะก้านแล้วนะตั้งแต่แรก แต่ดันใจ๊สกิลปาดจันทราพอดี ก็รับชัยชนะไปเลย นี่แหละคือพลังของซีซีตี้ดวงดีสุ่มมา <laughs> มาเฮ้ย ขิงได้แหมเมินอะ บอกเลย สู่เขาบ่ต้องห่วง ขิงได้แหมเมินอะ ออกตั้งแต่ 10 โลอะ หนึ่งตัว นี่ อันล้ำเหลือนะ มา ปาดจันทรามา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห โคตรแฮง แล้วจะบอกนะครับว่าของแทโอตี้ผมใส่นี่บ่ได้ใส่เป็นเซตครินะ เพราะว่าเซตคริ DED ยังบ่มีเตื้อ ก็เลยใส่เป็นจุดอ่อนไง ก็อาศัยละกันนะครับ เผื่อมันจะติดคริ เฮาก็จะได้ติดจุดอ่อนไปตวย มันก็จะแฮงจะอี้ละครับนะ มันก็บ่ได้ถึงขั้นแย่ขนาดนั้นนะ ว่าเฮาจะต้องเล่นของกิขนาดนั้น เมื่อเฮายังบ่ถึง C6 เนี่ย มันก็ยังมีโอกาสติดคริอยู่สำหรับแทโอนะครับนะ ผมก็เลยเล่นเป็นจุดอ่อน มันก็น่าจะโอเคกว่าหน้อยหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่ใครจะเล่นติดคริเลยมันก็ชัวร์กว่าเนาะ เพราะมันจะได้แบบคริติคอลรัวๆ ดาเมจแรงๆเลยเนาะ เพราะว่ามันถึง C4 ปุ๊บ มันจะได้ดาเมจคริติคอลตวยนะครับนะ มันก็จะแฮงไม่แฮม นี่ มา โอ้โห เอ็ด มาดู ทีมมันเหลือสามตัว ทีมเราเหลือกี่ตัว ห้าตัวครบ จะอี้จะเอาอย่างก้าน แต่กั๋วแทโอมันอย่างเดียวนะ มันได้ใจ๊สกิลนะ ตายหมดทีเดียวนี่ ฮู้เรื่องเลย ฮู้เรื่อง เอาละ แทโอฝั่งนั้นก็เริ่ม แต่เฮาจัดการก่อนเลย เร่งเทิร์น เรียบร้อย อ้าว ป่าเขาฟื้นละ เฮ้ย ฝั่งนั้นเขาก็แทโอ C ตัวไหนนะ C3 C3 นะ C3 จะมาสู้พลัง C4 อะ นี่ พลัง C4 เปิ้นใจ๊เร่งเทิร์นถูกจังหวะจะอี้ โอ้ย โคตรเป็นใจเลย เหมือนอวยกันนะครับ นะ โอเค พอเท่านี้แล้วครับ สองเกมนะ แต่ตกท้ายนิดนึง กลางฮู้นะครับนะ ว่าถ้าเกิดเฮาปั้นตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวใดก็ตามนะ ถ้าปั้นถึง C2 ปุ๊บเนี่ย มันจะหื้อนี่ คอสตูมฟรี หรือสกินฟรีมาหื้อจี้ แต่เป็นสกินกากนะ นี่ พอใส่มันก็เท่ขึ้นแหมหน่อย อันนี้สกินนี่ยังบ่เปิด สกินนี่ 5,000 รูบี้ก่อน นี่ อันนี้คือสกินดั้งเดิม แล้วความต่างของสกินที่สองคืออะหยัง คือทรงผม โอ้โห ตี้เหลือเหมือนกัน แล้วก็ภาพตรงการ์ดเฮาก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อย นี่คือเปลี่ยนไปเล็กน้อย โอเค มันก็ยังดีกว่าธรรมดาละกัน เอ้ย ก็ได้ ก็ได้ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ ไซโยนาระ